เฮ้ย นี่ มีตัว สวยเก็บสอง สวย แล้วลงให้ยิงเฉย สวย ชาร์จเลย สวย มาหนึ่งได้ถึงสอง ไอ้หนุ่มคนนี้มันแต่งตัวเท่เว้ย เดี๋ยวจะมาลงหนึ่งสี่โชว์คนดูสักหน่อยไป คนลงเยอะเกิน โอ้โห มีตัว จะไปไหน พี่ชายจะไปไหนเรียบร้อย เหมือนเมื่อกี้มีเสียงอีกนะ แถวนี้ เสียงหายไปละ น่าจะหนีไปแล้วนะ หรือว่าผมฟังผิดก็ไม่รู้ แต่ว่าเมืองนี้คนลงเยอะเยอะจริง ด้านหน้ามีตัวนะ โอ้โห หลายตัว เช็คระเบิดไปก่อน ไม่โดนว่ะ โอ้โห เฮ้ย นี่ มีตัว สวยเก็บสอง มีอีกนะ ด้านล่างมีอีกนะ ใกล้ๆมากำลังมา จะเยอะไปไหนเนี่ย มีตัวมา ยังไง ก็มาดิ ไม่ได้ตึง บอกเลย ย่องไปก่อน อยู่ไหน เฮ้ย คิดว่าผมไม่เห็นเหรอ ฮะ โดน โอ้โห ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ขอปัญญาแป๊บนึง อย่ารีบมาเด้อ ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ สวย เก็บไป ดูดิ ผมใช้เกราะหนึ่งอยู่เลยอะ โอ้โห ถ้าโดนซองอัดตัวนะ ไม่รอดด้านหน้ามีตัวอีก โอ้โห ทางนี้สองตัวเลยวะ ถอยดีกว่านะ ผมว่าไม่คุ้มเสี่ยง แล้วเกราะดูดิเกราะหนึ่ง จะเอาอะไรไปสู้สองคน ขอซื้อเกราะ ก่อนเลย เก็บเสียงปืนใคร ปืนใครเก็บเสียง ไม่โดน โอ้โหไม่ตาย เก็บไปพี่ชาย เรียบร้อย ด้านหน้ามีอีกสองนะ โอ้โห มีอีก โดนไป เล็กน้อย เมืองนี้คนลงเยอะนะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเห็นเลยอะ ด้านหน้ามีตัว หรือเปล่า ไม่มีใครเลยเหรอเฮ้ย โอ้โห มันมีคนลงเยอะนะเมืองนี้ แต่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ เขาอยู่ไกลๆกันทั้งนั้นเลยว่ะ ยังไง ไม่โผล่ไปแล้ว วิ่งไปละ โอ้โห มีตัว สวย
Rampage.
เจ็ดคิวไป มีอีกไหม มาได้เลยศพด้านหน้ามีเกาะสี่เลยเหรอ สวยดิ ขอเก็บไปละกันมีเข็มด้วย เยี่ยมเลย มีตัว ด้านบน สวย ได้ลงให้ยิงเฉย ขอบัญญาก่อน มีตัว มีคนมา สวย ผู้สาว โอ้โห ไม้ยิงสองตัวเลย เหลือยี่สิบแปดคนละ ได้ทีอัพมาด้วยโอ้ย โอ้โห ใครมันหลอย ใครมันตุ๋ยผม ด้านหน้าหรือเปล่า ไม่เห็นตัวนะ และบอกเลยว่ากอซ่าเอ็กแม่งอย่างตึง ไม่เห็นตัวว่ะ มีเสียงรถ โอ้โห ขอแจม ขอแจม ตั้งไอวอลปิด เจอระเบิดหน่อย ชาร์จเลย สวย มาหนึ่งได้ถึงสอง คิวฟรีไปหนึ่ง มีอีกนะ ไปแล้ว ใครจะอยู่ เฮ้ย สวย บอกเลยว่ากอซ่ายิงโคตรเจ็บ แล้วยิงเป็นกอซ่าเอ็กด้วยนะ โอ้โห ใจเย็น โอ้ยเจ็บดิ เจ็บดิ เจ็บดิ ขอปัญญาใหญ่ก่อน ปา โอ้โห เลย เลยเฉย ไอวอลพี่เยอะ มาดิ กระโดดใส่ โอ้โห สามเมตร ตึงๆไป ตอนนี้เหลือสิบเก้าคน เยอะนะ สิบเก้าคนอะ ด้านหน้ามีตัวอีก โอ้โห ผมไม่มีเครื่องดีดด้วย อย่าเห็นผมเด้อ อย่าเห็นผมแล้วกัน โอ้โห แล้วมีศพเพิ่งตาย ด้านหน้ามีคนอีก ด้านข้าง โอ้โห สวย เก็บไปหนึ่ง เหลืออีกเจ็ด คนเยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อเฮ้ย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  โอ้โห ล็อกตัววิ่งไปได้ตัวยืน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงเจ็บนะ ยิงเจ็บนะ โดน เรียบร้อย อุ้ยโอ้โห เฮ้ย โดนอะไรวะ ตัวแจมเหรอ บวกสามสิบแปด ที่สามสิบห้าคิว damage ห้าพันเจ็ด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปละเจอกัน
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you